อะไรก็ขายได้ ขายง่าย ขายฟรี ขายได้ที่นี่ Kantana Marketplace Live ทุกวันพุธทาง Facebook Fanpage กันตนา เปิดรับลงทะเบียนพ่อค้าแม่ค้าฟรีแล้ววันนี้ที่ Facebook Group Kantana Marketplace ตลาดนัดคนบันเทิงเพื่อคนบันเทิง มีคนรอซื้อเพียบ ผู้นำธุรกิจสื่อต้องเร็ว ต้องรู้ สถาบันกันตนาเปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรีและปริญญาโท เพื่อให้คุณก้าวเร็วกว่า รู้จริงกว่า มาปฏิบัติจริงกับมืออาชีพตัวจริง สมัครวันนี้ สถาบันกันตนาภูมิปัญญาแห่งสื่อสร้างสรรค์
นี่แก ตอนเนี้ยฉันมีสินค้าใหม่ว่าจะมาขายด้วยนะ แต่ว่าค่าที่เดี๋ยวนี้มันแพงมาก กว่าจะขายได้แต่ละชิ้นกำไรหายหมด ยิ่งถ้าไปตลาดก็เสี่ยงโควิดอีก เฮ้ยเพลีย
เอาก็มาขายที่นี่สิ Kantana Marketplace Live เขาให้ขายฟรีด้วยนะ
ค่าสถานที่ล่ะ
ฟรี
ค่าน้ำ
ฟรี
ค่าไฟ
ฟรี
ค่าอินเทอร์เน็ต
ฟรี
แล้วค่าลงทะเบียนอีกล่ะ
ก็ยังฟรีอีก
เฮ้ยแกของฟรีแบบนี้มีในโลกด้วยเหรอ
เอ้า มีสิก็ที่นี่ไง เขาเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อขายของแล้วนะวันนี้ที่ Facebook Group